สวัสดีครับ คลิปนี้เนี่ยจะเป็นในเรื่องของเหล็กน้ำพีนะครับ ก็จะเป็นของดีใน อุตรดิตถ์นะครับ เป็นคลิป ที่ จะมาบอกเรื่องเรื่องเล่าอะฮะจะเป็นในเรื่องของ เครื่องรางของขลังที่เกิดจากเหล็กน้ำพี นะครับ อันนี้ต้องบอกก่อนว่าเหล็กน้ำพีเนี่ยถิ่นกำเนิดเขาจะอยู่อำเภอทองแสนขันจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ เหล็กเหล็กน้ำพีเนี่ย ก็เป็นตำนานนะครับ ในเรื่องของ เครื่องรางของขลังนะครับที่อยู่คู่กับคนไทยมานานละนะครับ โดยเฉพาะเหล็กน้ำพีเนี่ยนะครับเขาเชื่อว่าเป็นของกายสิทธิ์มีฤทธิ์อยู่ในอยู่ในตัวเองนะครับ แล้วที่สำคัญเนี่ย เขานำมาเป็นในเรื่องของส่วนผสม ของสัตวุธนะครับเช่นดาบ หรือพวกอาวุธต่างๆนะครับ ข้อดีของเหล็กเหล็กน้ำพีที่หลายคนไม่รู้นะครับ นอกจากป้องกันในเรื่องของภูตผีปีศาจสลายในเรื่องไสยไสยเวทต่างๆแล้วเนี่ย นะครับ เหล็กน้ำพีเนี่ยยังลบในเรื่องของอาถรรพ์ความคงคงกระพันชาตรีได้ดีด้วย นะครับ สมัยโบราณเนี่ยเขานิยมนำ เหล็กน้ำพีเนี่ยมาทำเป็นอาวุธให้กับพวกทหารในการออกรบทัพจับศึกต่างๆนะครับ เพราะว่า สมัยก่อนเนี่ย นะครับในเรื่องของเทคโนโลยีเนี่ยมันก็ยังไม่มีมันก็ต้องว่ากันในเรื่องของฝีมือและอาวุธล้วนๆนะครับ ซึ่ง ข้าศึกเนี่ยเขาก็มีในเรื่องของดีของเขาเหมือนกัน ดังนั้นเนี่ย นะครับนอกจากฝีมือแล้ว ในเรื่องของ อาวุธคาถาอาคมนะครับหรือสิ่งที่เขาเรียกว่า ตัวช่วยเนี่ยมันก็ต้องมาวัดกันตรงนั้นว่าใครมีดีกว่ากัน นะครับ ซึ่งสัตวุธเนี่ยนะครับ เรา ประเทศสยามเราก็ไม่ได้เป็นเป็นรองจากเขานะครับ เหล็กน้ำพีจึงนำมาทำในเรื่องของสัตวุธเนี่ยอย่างเราที่เราเห็นเนี่ยอย่างอันนี้ผมยกตัวอย่างนะครับ กิจเนี่ย นาคราชเนี่ยนะครับที่เป็นหัวเป็นพญานาคนะครับ ด้ามเขาเนี่ยจะเป็น เด็กน้ำพีเนี่ยเด็กน้ำพีเนี่ยสังเกตได้ง่ายสีเขาจะออกเป็นสีเขียวปีกแมงทับ นะครับ พอเรามามาเติมในเรื่องอักขระนะครับเลขยันต์ที่ปรากฏอยู่ใน ในสัตวุธเนี่ยฮะ เนี่ยจะทำให้เกิดความเข้มขลังนะครับ บางสถานที่เนี่ยเขาก็จะบอกเลยว่าเขาจะเขียนชัดเจนว่าเหล็กน้ำพี นั่นคือการแยก เหล็กออกมานะครับเหล็กน้ำพีออกมาจากแร่เหล็กที่เป็นสัตวุธธรรมดา นะครับ แม้แม้แต่เข็มที่เขาเอามาจานในเรื่องของ การลงนะครับหรืออะไรก็ตามเนี่ยในลักษณะแบบเนี้ยปลายเขาก็ยังทำมาจากเหล็กเหล็กน้ำพีเห็นไหมฮะ สิ่งพวกเนี้ย เหล็กน้ำพีเนี่ยนอกจากทำในเรื่องของสัตวุธแล้วเนี่ยนะครับ เขายังทำในเรื่องของเครื่องรางของขลังต่างๆนะครับ เช่นอันนี้ผมยกตัวอย่างเนี่ยพระพิฆเนศ นะครับ พระพิฆเนศ อันนี้ก็เป็นเหล็กเหล็กน้ำพีเหมือนกัน ถามว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่าอันนี้คือเหล็กเหล็กน้ำพีคุณต้องลองหา แม่เหล็กนะครับแล้วมาดูดมาดูดเนี่ย ก็จะติด ตรงนี้เป็นการทดสอบเบื้องต้นแล้วเป็นการทดสอบโดยวิธีง่ายๆนะครับ ให้เรารู้ว่า พอเขาเอามาให้เราบูชาเนี่ยมันใช่ของจริงหรือเปล่าเนี่ยเราใช้วิธีตรงนี้นะครับ หรือพระที่บ้านตาเราทำเนี่ยก็พระพิฆเนศนาคราชสองเทพในร่างเดียวกันเนี่ย ก็จะเป็นในเรื่องของเหล็กน้ำพี นะครับ เช่นเดียวกัน นะครับ มวลสารในเรื่องของ เหล็กน้ำพีเนี่ยนะครับสามารถนำมา เป็นส่วนผสมในการ ทำเครื่องรางของขลังได้นานาชนิดเลยนะครับอย่างยกตัวอย่างพญานาคอย่างเงี้ย นะครับ อันนี้ ที่เขาทำเป็นสีออกมาเนี่ย ข้างในเขาก็เป็นมวลสารจากเหล็กน้ำพีเช่นเดียวกันนะครับ เลยทำให้พญานาคเนี่ยที่ศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วเนี่ยพอเพิ่มมวลสารนี้ที่เป็นเหล็กน้ำพีเข้าไปแล้วด้วยด้วยแล้วเนี่ยจะทำให้มีความศักดิ์สิทธิ์มีฤทธิ์มากขึ้น นะครับ เพราะลำพังของพญานาคเนี่ยโดยเฉพาะปีนี้ที่เป็นงูใหญ่เนี่ยนะครับนาคราชเนี่ย ใครบูชานาคราชเนี่ยเราเชื่อกันว่าจะมีจะพบแต่ความร่ำรวยนะครับ โดยนาคราชเนี่ยที่เขาทำเป็นสีสีเนี่ยเขาให้ เป็นสีประจำวัน ดังนั้นเนี่ย เราสามารถที่จะเลือกได้ว่าเราเกิดวันไหนแล้วก็สีพญานาคองค์นั้นเนี่ยเขาก็จะช่วยในเรื่องของ ประจำวันนะครับ เกิดวันจันทร์ก็จะสีเหลืองวันอาทิตย์ก็ก็ก็จะสีแดงนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยคนสายมูบางคนหรือเกจิอาจารย์เนี่ยมักจะ นำ เด็กน้ำพีเนี่ยมาทำประคำ นะฮะประคำเด็กน้ำพี ซึ่งประคำเนี่ย จะมีความความศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ เกจิอาจารย์โดยเฉพาะเขาเรียกว่าผ้าขาวอะที่เราเคยเห็นใส่ชุดขาวๆอะไรกันเนี่ยเขาก็จะมักห้อยประคำเด็กน้ำพี เพราะสิ่งพวกนี้เขาป้องกันในเรื่องอาถรรพ์มนต์ดำที่ตีกลับมานะครับ ตรงนี้เนี่ย ก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นสุดยอดของของเครื่องราง เหมือนกัน นะครับ เด็กน้ำพีเนี่ยนะครับถ้าเรานำเด็กน้ำพีมาเป่าด้วยความร้อนที่เกินกว่า หนึ่งพัน องศา นะครับ เขาจะเขาก็จะหยดลงมาเนี่ย เขาก็จะเรียกสิ่งที่หยดลงมาเนี่ยเรียกว่าไหลไหลไหลน้ำพีซึ่งจะมีสีเขียวสีฟ้าแล้วก็สีแดงนะครับแล้วก็สีดำ เขาจะมีอยู่ไม่อยู่ไม่กี่สีอะ ตรงนี้พุทธคุณก็ถือว่ามีความศักดิ์สิทธิ์นะครับ เหมาะสำหรับบูชาเหมือนกันนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญเนี่ย ที่จะต้องเตือนสายมูอย่างพวกเราให้ทราบกันนะครับว่า ไหลน้ำพีนะครับไม่นิยมมาฝังในร่างกาย นะครับ อันนี้ต้องระวังเลยว่าถ้าเราไปถ้าเรามีโอกาสได้ท่องเที่ยวที่ทางเหนือก็ตามเนี่ย เขาจะเอาไหลน้ำพีสวยๆเนี่ยที่มาเจียเป็นเม็ดเหมือนข้าวสารแล้วฝังลงไปในร่างกายอย่าฝังนะครับอันนั้นฝังไม่ได้ อันนี้ต้องต้องขอเตือนไว้ที่ฝังได้จะมีอย่างเดียวก็คือในเรื่องของแร่เขาคึมนะครับอันนั้น อันนั้นเขาฝังกันมาเป็นพันๆหมื่นๆคนละ สิ่งที่เราพูดเนี่ยไม่ใช่ว่าเราอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราเป็นการป้องกันไว้ก่อนนะครับคือการบอกกล่าวไว้ก่อนเพราะถ้าพอเรามีอะไรขึ้นมาเนี่ย พอฝังไปแล้วเนี่ยเอาออกยากมาก การออกเนี่ยคือจะต้องให้หมอผ่าอย่างเดียว นะครับซึ่งมันจะทำให้เจ็บตัวซ้ำซ้อน นะครับ อันนี้ก็ต้องบอกกันก่อนว่าของดีนะครับของที่อยู่ใน ในในตำนานเนี่ยนะครับ บ้านมุตาเราก็อยากจะมาประชาสัมพันธ์นะครับในของพวกของศักดิ์สิทธิ์เนี่ยนะครับ เช่นเดียวกับเรื่องของแร่ขาวคืนที่เราพูดกันมาหลายๆคลิปแล้วพาไปดูในในหลายๆสถานที่เนี่ย ตรงนี้เนี่ยเราก็ต้องเราก็อยากจะให้ท่านผู้ชมเนี่ย ได้รับ ชมแล้วก็ได้เห็นในเรื่องของกว่าจะมาเป็นในเรื่องของเครื่องรางของขลังเช่นเดียวกันนะครับ สำหรับเหล็กน้ำพีเนี่ยถ้าเรามีโอกาสนะครับเดี๋ยว เราอาจถ้าวันไหนที่เราได้เดินทางไปทางภาคเหนือเนี่ยเราก็จะถ่ายในเรื่องของ ตำนานธาตุกายสิทธิ์ที่ มีในเรื่องของสถานที่จริงๆเนี่ยให้มานั่งให้ให้ได้รับชมกัน นะครับ ว่าในสิ่งที่บ้านมุตาเราได้มาเนี่ยเราได้มาจากแหล่ง หรือถิ่นกำเนิดของธาตุกายสิทธิ์นั้นๆเนี่ยจริงๆนะครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ต้องขอฝากในเรื่องของเหล็กน้ำพีของดีของสยามประเทศเราเนี่ยนะครับ ที่เขาทำมาทำในเรื่องของเครื่องรางของขลังนานาชนิดเนี่ยนะครับ เอาไว้ด้วยนะครับแล้วก็ ต้องบอก สายมูอย่างพวกเราว่าขอให้ใช้ในเรื่องของวิจารณญาณนะครับสิ่งเสริมเนี่ยเหมือนที่ผมพูดในหลายคลิป สิ่งเสริมเนี่ยมันเป็นสิ่งเอ่อเป็นเรื่องที่ดีที่เราจะหาติดตัวนะครับจะเปรียบเสมือนในเรื่องของเข็มทิศที่ชี้ ชี้นำชีวิตเราในการเดิน นะครับ ให้อย่างมั่นคงนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากเหล็กน้ำพีเอาไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ